สวัสดีสบายดีพี่น้อง FC มาถึงทุกคน้ำเป็นเพียอนคิวยินดีตอนฮับเขาชื่อซองโซนออร์โซนสามสาวรวมมิดรวมมิดยันรวมมิดย่ำตังบ่าไม่นี้นะอ่อนบ่าหรอแม่ไป่ใช่ไม่นี้นะไม่นี้นะสสดีบอกว่าเซ่งเซ่งเป็นหรือเซ่งไก่เซ่งไก่พาไปกินตำเนาะพี่เนาะบอกว่าชิไปกินแะแลมงกะแลมอาการหอนบอกบ่ ใจหายเลยออไปแล้่ย mhm> อ่อนะไม่ไหวอ้ยมดเลยขับมไหเรนัวไก่ยังเบียดเบียดมบ่หมอนใจส่ไเป็นน้อ้เอกสอนถ่ายนังไปพี่น้ไม่ด้ป็นน้องเอกสอนถ่ายยากาศคือวัดปัจจุือนคือว่าสีหอนๆาะได้หมอนโพสเอ ข้าวโรลคือเย็นเย็นเนพ้นจีโตแบบนไปเนะมันเอาวพนบ่กอานเั้นโต๊ะาดิงนันด้าม้อนดอกอนเียนัวงอ่อน้นอเชียวเสียวอ่อนอ่อนก็มากินเพื่อ có nhầm nào để đưa bà คมเมต์เป็นหมูป่านะแงห้จักาด้เลยอแล้วพี่น้องถานางถะนางถะตำสร้งไว้แล้วสร้งตำทะเลนะพี่น้องกินแต่ตำทะเลคาดวะตำนงม่นแงในม่น้ำคงมีกลุ่มะ อ,อ,อ,อันนั้นก็จะเป็นซนนา,าเละบัานาซาเละเป็นชิปเต้บานเยลย <laughs> นั่งคนมันม <laughs> ัิกินก็ไปเต้บานมัน <laughs> ชิบมันห <laughs> <laughs> ย่อยกินหรือไปเล่น เขาบอกว่าเขาาเตะแหะจังมากินเพื่อนกินแหละจังไปเตะวเตะแหละเจ้าาแซบ่หึงเลไดยิ้วเลยดอากาศในหยิ่งใจหนเด้เลยไหนไมุ่ใจหอนไมุ่ใจหนอนยืนคนเดียวตรงนี มาเนี่ยสอนนางถาดเลยนเนยาะพอนี่กินละหิวแหงและ้ะเดี๋ยวว่าคิวยเนาะเดี๋ยวพี่น้องคนร้ายเนาะคนร้ายคนา,ายนะพี่น้นองเนาะแล้วเข้ากับยาเยอะจังมาแล้วพี่น้องนลังจกักค<า>่ะเดี๋ยวบ้าลูกค้าเขาพร้อมเดีย่ยวเลยพี่น้องจะกินมันร้ายลูกค่ะเขามาพร้อมเป็นรลายคนอาหาระจะก,กินแล้วน,นอ,จอนจะอิ่มแล้วค่ะวันนี้เขา,ขาพร้อมเดียว มาชิมกันอ่ะหยมยาด,ดีจัดก่อนอันนี้บอกหายมยาด,ดีนจัดก่อนนี่คือตามทะเลมาแกินต่ตามทะเลน่ะมีปูมามีกุมม้งมะส่อยิ้มพกินนี่ระวังเขียวพี๋ตุ้ย้หรอเนี่ยนเดีย เอกแวเฮียจออนทิวให้ไม่จแหละกินจนแล้วเนาะไม่จแหละกินจนไปแล้ววดใจบาดแ่ะนี่พักนี่พักบวงอ้อเออ อา๋าทะเลอ,อ,อ,อนันดามาบอก๋อวันไหนน้ำอมาเด็กพี่น้องนางขาแจงคืนค่ะนี่ก็ได้กินยิ้วแหงเลยใบวาลูกค้าเขาพร้อมกันเลยหลายคนก่อนนั้นแล้วก็วันน่งนอนจนอิ่มเนาะไปข่าวเลยเขาพร้อมกันก็เลยรอตามคิวนะพี่น้องใไปมาก่อนก็นได้กินก่อนลาดตามทะเล อ,อ่นแนเป็นคนเลี้ยงได้ไหมเนไปเลี้ยงไม่ดีไม่ดีไม่ดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ดีอีกแล้วพี่น้องเอ้ยไม่ดีเป็นคนกุมเกมลียเปในกลุ่มบัตรล้วอันสีเลี้ยงที่ไม,ดมด่ดีไมฮะี่ยังม่หยดไหม้เลยยหวนบัผ่านเหลี่ยมผ่าน,น,นาวันเหี่ยมผ่านน้ำอันไม่ดีมาจาพี่นอ้องเห็นยางกับบัท้ามี อันวะเมย์ย่อตอนนี้ถ้าละได้เพราได้เพราะได้เดียวกันค่ะวันนี้หัดหนาว่จจัแฉแ้องพี่น้องนพี่น้องไปจักไปจักขี้วัญญาในี่น้องด้เอาเงินชิดเลียงดิ่มเต็มที่ยันนะบอเพิ่นได้เงินจากยูทูบได้เดียวผัดอันเห็นมีดิ่มก็ยังเบื่อเอินกินข้าวเท่าจ้ะเหนมาอีกเหน่เน่น่ๆมันต้องมพี่หลุด มีพิรุดดยเดบนเลยเน่ะมันหรอมีพิรุษกินแต่ชิดพ้มไปนหาหายกว่าอันอันนั่นโหโอ้โหคอหักเลยแสบบ้างอ่ะพี่น้องแคมทางเลยชิวๆอ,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 อยู่เชียงลดกายกุ้งพี่น้องกุ้ง ทำแหม่อน้องสะอ่อนแหนผูกพี่น้องเออ

อะไรก็เคลื่อนอ่อนอันนี้เคื่อนสตรีมนั่งไหนก็เคื่อนเบาพวงสดจืดเคื่อนอันนี้ก็เยอะเกาะเท่านาคหอมแดงอันนี้เด้สตรีมจะตั้งตั้งตั้งเอตั้งเอะเท่าตั้งกับลูกนั่งหอม ตีเมนกันืู่อามาแต่แบัญญังอันนั้นบ่คือมูม้าบัญญังอันนี้มาบรรหวยอันนี้ก็บบรรหวยลู่ลู่คองหอมลู่ของอันนางหอมแดงเอ้ยหอมเว้ยหอมแดงเนี่ยมีแต่หมาไปชักจ,จอตาบ่อยากเห็นทวงเราตีมญางมาเพื่อนเพื่อนโตมือนันน่ะเฮากาัน จนในเงี้ยงเสียงป่าคนจังนี uh ่ม uh ันเราไว้เพ uh> uh ิ uh ่มากี่ลายนี่ยมันกะเลยหาวุ้วนได้เหลือลิ้นมาได้ไหมยืนคนเดียวได้เหมือนเม็นยานอ้อย่นไปมั่งเีนก็พอเยาวไม่ยิ่งกับายดิมนได้ฉันจะนอนนะเจ้าเต้าว ชูเดียวกันได้หุยหุยหุยมีแ่ข้าวนะมีแค่ข้าวแมีดเนะจ๊ะถ้าหาเเออยังไงไปยังเนาะนใ้ข้าวหน่งแม่เแม่แม่หแม่อย่าลืมเ้อหุงือเาแนจริงเขาหน้า งัวไม่จยกโตสะเตโตเฮ้ไปกินหรอแม่ชิบตะงัวอ่อนหาอ่อนไนใครกินเฮ้ยพึ่งตกตกตจยตกตจเบิดข้าจ้าจมบรรยากาศมาาลงในม้าน่ะวัวกินหมู โอ้ยจูงว่ะยังไม่ขจงโอ้ก่อนี่เอตอนนี้กะไม่เรื่องเป็นหมดกล่องทุกสองเนาะเป็นลามดชวนแบมปะเช่นหน่อยนึงเลือหนึ่เดยอยุน้องปเช่นอาย่น้องปเ่ก็กว่าเมเนาะเนี่ยเป็นี้มกาภาอ่อนเปอันนี้เนาะ บเลี้ยงตาเพลินบนไดาเงินแล้วเป็นเลียงเบียดเพื่นหรือว่าสิทันเต้ปุนสดีมาเห็นคือบุหุกจัากัจน้อพี่น้องบดได้แล้วนั่นนะสำหรับคิมีกากไวันักนเด้ออ่าเห็นอของสอวันสำหรับคิมนี้กากไวเน่านี้เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมเด้อฝากลค์กชร์เป็นกำลังใจเอาไ้เด้อพี่น้องพี่น้องพี่น้องเสีย่น้องพี่นุ่ต้อมนักนะ